สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถยันม่านะครับ รุ่น EF 514MU นะครับ รถขนาด 51 แรง คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ Manchester United มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผันพวนของ CMT นะครับ ผันพวนนี่ยังสภาพสวยนะครับ รถพื้นฐานเดิมๆนะครับ สีเดิม 1,300 ชั่วโมง ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิมนะครับ รถสวย สภาพเดิมๆ สีเดิมๆ เครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยทำ รถพร้อมใช้งาน ระบบไฮดรอลิก หน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ทำงานปกติ ห้องโดยสาร เบาะหนังก็เป็นเบาะเดิมนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆ ระบบเกียร์หน้าหลังทำงานปกตินะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น9เกียร์หน้า9เกียร์หลังหรือเปล่า ผมไม่ค่อยจำไม่ได้แล้วนะ น่าจะประมาณนี้ แต่ลองแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดง่าย เครื่องดี ระบบเกียร์ทุกเกียร์ทำงานปกติ คันนี้เอามาเปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับ แค่นั้น รถจอดอยู่จังหวัดลำปางนะครับ คันนี้ ยันม่าลูกค้าทางภาคเหนือสามารถเข้าไปดูได้ทุกวันนะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดลำปาง ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร 0813662756 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ